เฮปปี้มาก โอ๋ ภัคจีราแพ็คกระเป๋าเที่ยวญี่ปุ่น แชะภาพคู่อดีตสามีหลังเลิกรา ก่อนหน้านี้ก็สร้างความตกอกตกใจให้กับแฟนคลับไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เมื่อโอ๋ ภัคจีราได้ออกมาเปิดเผยว่าเลิกรากับสามีเฟี๊ยต มธุกร หลังจากที่อยู่ด้วยกันมานานกว่า 13 ปี และมีลูกด้วยกันแล้ว 1 คน ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยา และเหลือไว้เพียงพ่อและแม่ของลูกเท่านั้น และล่าสุด โอ๋ ภัคจีราก็ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทริปนี้ได้พาน้องแสนดีลูกสาว และอดีตสามีไปด้วย โดยโอ๋นั้นได้โพสต์ภาพครอบครัว ลงในอินสตาแกรมให้ได้ชมกัน หลังจากที่ภาพนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้น ต่างก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของครอบครัวนี้มากมาย แม้ว่าโอ๋กับพี่เฟี๊ยตนั้นจะหย่ากันแล้ว แต่ก็ยังทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูกสาวได้เป็นอย่างดี เป็นภาพที่น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ